เย้ยตกใจ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เกม Dark Souls นะ กลับมาอีกแล้วอะไรว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกเนี่ยฮะ โอเค หลังจากที่ผมหายไประยะหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมไม่บอกด้วยว่าผมหายไปเพราะอะไรผมเขิน เอ้ย เออ กลับมาปุ๊บก็เล่นเลย เอ้ย นั่นของอะไรน่ะ เก็บดูซิอะไรเนี่ย เออ อะไรก็ไม่รู้อะเกม Dark Souls ก็คงเป็นเกมที่อ่าคุณผู้ชมรู้ดีนะว่ามันเป็นเกมแนวอะไรนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่ามันโหดหินมากนะฮะ แต่สำหรับผมมันว่ามันก็ มันก็ยากอะยาก <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยยังไม่ผ่านเลยเนี่ย Bonfire คนมันไม่ได้ cast เกมนานก็ไม่รู้จะพูดอะไร มันก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะนะ อ้าว เออโอ้โอ้ยโอ้จริงๆมันน่าจะตายใน combo เมื่อกี้เนี่ย แต่ว่ามันติดหิน <laughs> ติดหินนะนะ นี่คือบอสตัวแรกที่เราจะต้องเผชิญหน้านะ ผมบอกเลยว่าบอสตัวนี้เนี่ย สำหรับผมแล้ว มันก็ยากอยู่นะ <laughs> เขาบอกว่าบอสตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะ noob noob ในในสายตาคนอื่นที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่สำหรับผมแม่งแม่งโคตรเก่งเลย <laughs> แม่งโคตรเก่งเลยเว้ย ตีจน stamina หมดแล้ว โอ้ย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  เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ใจเย็นนะฮะ ค่อยๆ ค่อยๆ นะฮะ โอ้ย โอ้ย มันโดนได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยว ใจเย็น เอ้ย มัน มันยังไง มันยังไงเออลีลาดีเนี่ย เออ เออ มัน อืมมัน โอ้ย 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 ขอสักหนึ่งชื่นใจอ้อ เออ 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 โอ้ย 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 ขอโทษครับ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูกินน้ำทำไม กูกินน้ำทำไม โอ้ อย่านะ อย่านะ โอ้ย มันจะแดกผมแล้ว <laughs> จะแดกผมแล้ว เดี๋ยว อันดับแรกเราต้องปาลูกบอลไฟไปก่อนนะ นี่คือสิ่งจำเป็นครับ มันแพ้บอลไฟอะนะ โอ้ย เดี๋ยว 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 ชนะแล้วอย่างเงี้ย easy โห easy มากๆฮะ อ๋อ ก็ไม่ ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เราจะไป เราจะไป เรา เดี๋ยวเราไปวิหารก่อนเนาะ อืม ผมว่าผมก็เล่นเก่งอยู่นะเนี่ย <laughs> โคตรขี้โม้เลย โอ้ สวยมากเลย นี่ขนาดมันเป็นเกมที่เก่าแล้วนะ ผมว่ามันเก่าแล้วนะ ใช่เปล่าวะ เก่าหรือเปล่าวะ แต่สวยมากเลยนะเนี่ย โอ้ ดูภาพสวยมากฮะ น่าเสียดายที่ เราเล่นได้ไม่ถึงไหน <laughs> ด้วยความสามารถทั้งหมดที่มีของผมแล้วผมไปไม่ถึงไหนเลยครับ สวัสดีจ้า นี่นี่เออใช่ เขาชื่อ Firekeeper ครับคนนี้ ผมชอบมาก น่ารัก <laughs> น่ารักอีกแล้ว เฉยเลย อ๋อเดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ ไปตีเขาทำไมอ่ะ ขอโทษเออ ไปฟาดเขาแล้วก็ให้เขาเพิ่มเวลไม่เฉยเลย ขอบคุณครับ ใจดีจังเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย เหมือนเราจะปักไอ้อันนี้ได้หรือเปล่าใช่ไหมนี่ไง ชุบ ชุบชาบเลยนะ ร้อนมือไหมนะ เราจะทาเวลไปที่ อ่า จุดเริ่มแรกเรานะฮะ ซึ่งตรงนั้นมันมีบอสอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นเหมือนมินิบอสหรือเป็นบอสจริงๆก็ไม่รู้อะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะ โอเคครับเรามาถึงบอสแล้วแล้วนะมิมันเป็นมินิบอสนะฮะ มันเป็นมินิบอสน้องหมาป่าน้องจิ้งจอก มันเหมือนตุ๊กแกมากกว่านะ <laughs> เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฟาดฟาดยับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำอะไรทำอะไรฮะฮะ มันถึกกว่าบอสตัวเมื่อกี้อีกเนี่ย กิ้ง อืม ยังไงยังไง ฉันอ่านการเคลื่อนไหวของแกออก หน้า หน้า โอ้ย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 อ่านการเคลื่อนไหวยังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเดินเข้ามาใกล้ อย่าเดินเข้ามาใกล้เยอะ กูติด กูติดแล้ว ติด กินก่อนสักหนึ่งซด เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย อื้อหือหลบ ในพริบตานั้น เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวของหมด เออ เออ อีแน่ เฮ้ยเฮ้ยมันสตัน มันสตัน โอ้ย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 อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจเย็นฮะ ใจเย็นฮะ ใจเย็นเย็นครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ย <laughs> เดี๋ยว หมดแล้ว หมดแล้วฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stamina หมด stamina หมด เดี๋ยวก่อนฮะ ใจเย็นฮะ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นเดินเข้าไปฝ่าอย่างนี้ ตัน ฟาด เออ <laughs> วู้ เย่เราได้อะไร อีกไหม โอ้ โซได้เยอะกว่าบอสอีก เยี่ยมไปเลยฮะ เราจะกลับไปที่ ที่ ที่ไหนดีวะ <laughs> จะกลับไป เออ มันมีบอส อันนั้นอยู่นี่หว่า มินิบอสที่อยู่ในหออ่ะ มันเป็นเหมือนบอสซามูไรอ่ะ เออ เดี๋ยวเราลองไป fight กับเขาดูดีกว่านะฮะ มาแล้ว สวัสดีครับ เราจะไม่กดตีเขาแล้ว มาแค่เพิ่มเวลเฉยๆ เอ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้อะอ้าว ตรงนี้มันทางออกเปล่าวะ <laughs> นี่มันทางออกหรือเปล่าวะ หรือเราต้องเดินออกจากข้างๆวะ เราต้องเดินเลาะข้างๆหรือเปล่า เออ ผมจำไม่ได้นะ ตรงนี้อ่ะ ใช่ไหมเนี่ย ว้ายเดี๋ยวตกใจหมดเลย <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวอะไรครับ เอ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมาสู้กันตรงนี้ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ ฮะ ฮะ ตกใจหมดเลย ช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขวัญอ่อนเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อ่ะ แสดงว่าทางนู้นหรือเปล่า มันมีจริงๆนะ ซามูไรเนี่ย <laughs> เออ นี่ไงตรงนี้มั้ง เนี่ยเนี่ยผมว่าใช่แล้วล่ะ เฮ้ยนั่นไง ชายคนนั้น ชายคนนั้นแน่ๆฮะ เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยเข้ามา อืม โอ้ โอ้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 โหดจังอ่ะโหดจังอ่ะโกงปะเนี่ย เฮ้ยถามจริงทำไมโกงขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ผัดกันผัดกันโอ้โหเมื่อไหร่เลือดเลือดเลือดมันเยอะมากเลยอะ เอาดิ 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 ก็ก็บล็อกตีโอ้ยเฮ้ยมันแพรี่ผมเออ โอ้ย โอ้โหเลือดโอ้ยเลือดโอ้ยโอ้ยเลือดเลือดแทบหมดเลย พอ <laughs> ไม่สู้แล้วได้ไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยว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 เราจะไม่เอาชีวิตมาเสี่ยงอะเดี๋ยวเฮ้ยแต่ผมยังไม่ยอมแพ้มันหรอกเว้ยแต่เราจะใช้วิธีการการกลับไป regen เลือดใหม่แล้วก็ไปสู้กับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ <laughs> มันไม่ใช่วิถีของคนขี้ขลาดเว้ยมันเป็นเขาเรียกว่ากลยุทธ์การกลับกลับไปตั้งหลักใหม่ยังไงเล่ามาท่านซามูไร เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอคิดคิดว่าเจ๋งมากใช่ไหมฮะ ฮะฮะ เอ้ยเอ้ยเข้ามาสิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อะไรอะไร อืมโอ้ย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 เดี๋ยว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 ชดโตมาเตะเดี๋ยวก่อนนะ เออเออเออ เอ้ยอีไออีโตริวเหรอฮะอีโตริวมันดาบเดียวปะวะ เอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮะฮะฮะก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เออก็ก็มาดิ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  ก็มาดิก็มาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไงเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวเดินตกนะเออยังไงยังไงยังไงฮะมันมันยังไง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 ฮะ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  ซันโตริวซันโตริวเหรอเออเออเออโอ้ยโอ้ยเจ็บเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเพิ่งเพิ่งอืม อืมยังยังไงยังไงฮะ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 มันยังไงมัน มาโอ้ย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 เชียร์แล้วโอ้ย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 เดี๋ยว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 ก่อน โอ้ยเดี๋ยวเขาดีดีนะเขาไม่ทิ่มเขาไม่ทิ่มผมเมื่อกี้ ยังไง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 ก็มาดิ ก็มาก็มาก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮะฮะ โอมายโอโมชินเดรุมีอะไรให้เล่นอีกไหมน่าแถวนี้ ไม่น่ามีแล้วนะน่าจะหมดแล้ว หมดแล้วจริงอะ ยังไง ว้าว ดูซิเมื่อกี้เราได้ชุดอะไรมาโอ้โห stat ลดลงอย่างเยอะเลยอะไอชุดนี้มันมีอะไรดีบ้างเนี่ยมีดีแค่น้ำหนักมันเบาอะแค่นั้นอะไม่แปลกอะดูผ้าดูเนื้อผ้าสิมีแค่นั้นอะนี่นี่นี่แต่เราได้อาวุธเข้ามา เป็นอะไรวะ เอ่อโอ้ใส่ไม่ได้ <laughs> ใส่ไม่ได้ต้องอัพอะไรอะความสามารถเราไม่พอป่ะเหมือนไอ้ดาบอันนี้มันต้องใช้พวกค่าแบบพวกสายเด็กป่ะ น่าจะใช่นะฮะลุยที่ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเค